วทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการ
ตัวเดียวเสี่ยงสูง ค่อนข้างจะเสี่ยงสูงแต่ว่าอายุก็ดวงเนาะ เผื่อมันสิปั๊บเลยเลยเผื่อ
อืม
เอา
เงินนี่จะได้ตัวไหนนอน
ไหนล่ะ
ไปเขียนหน่อยสิมา
ฮะ
ไอ้ลงพิมพ์เขาทางไหนล่ะลงพิมพ์เขาอ่ะ
ลงพิมพ์
ลงพิมพ์อ่ะ
ลงพิมพ์มาเลยมากครับ
เดี๋ยว
เจ๊ตัง
เครื่องปิ้นครับ
เจ๊เจ๊
เครื่องปิ้นกำลังไปยกคอมออกมาก่อน
ลงพิมพ์มาแล้วลงพิมพ์มาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
จ้ารอลง
ลงพิมพ์นี่เดินทางมาจากนำมาจากพุทธเอ้ยยังเกาะ กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เหรอ
ลงพิมพ์กาฬสินธุ์
ถือว่าถือเด้อแต่ว่าคิดว่าจะถือหน้าฟันดีอยู่ เสริมดวงเสริมตลอดเด้อ จะให้เก็บที่ถึงเนาะ ตัวของตกนะปีน่ะตกแห้ง มันจะตกแห้งแล้วเนาะ แห้งก็งู มันเกิดอ่ะ สิล่วงอย่างเดียวเนาะไอ้สิล่วงอย่างเดียว
สิล่วงหรือสิลุ่ง
จะลุ่ม
มันสิล่วงตัวเห็ดมากเลย
เสีย
ถือโค้งหัวเนาะ แต่ว่ากับว่าปีนี้ปีนึงเลยได้เด็กล่างอ่ะ เด็กล่างว่าคุณเด็กล่างเนี่ยเด็กวิ่ง
ปีนี้เป็นที่เดียวเนาะ
แม่บอกไอ้พี่วิ่งกันดอกอ่ะตัวเราจะวิ่งตัวละ5,000มานะเอาไปมาป้อวิ่งกันไปเลย วิ่งกันเสียอะไรเจ้า ไปดับที่หายเก่งเลย ดับที่มา ไอ้บนที่6ที่เก้าลำนึงอ่ะ โอ้ย
อ่ะหมดนี่ได้ละ
เดี๋ยวลงพิมพ์กันลงพิมพ์
ลงพิมพ์เขาได้ไป
ก็ เจ้าหนึ่งซื้อบน5,000มานะตัวเดียวหาโอ้นึงอ่ะโอ้กันเลย เสียดาย
ซื้อตัวละ5,000
แม่นคือหงนึงอ่ะเก้านึงอ่ะ เก้านึง แต่พอถือดอกมาดับเนี่ยคนก็พอถือแล้ว
เออ
เราดับอ่ะ มาดับหาหนึ่งก็ถือแล้ว
นี่อยู่นี่ก็มีดิอ่ะลงพิมพ์
ไม่ใช่บอกว่ามันจะถ่ายบ่อันของไอ้
นี่เอามาเขียน
ไหนก็พ่อ
ที่ก็ แต่ว่าหานั้นคือชุดดับ เขา ก็เลย เต้นใหม่ที่กันที่เขา แต่ว่า กูตรงครอบครัวต่อก็ศูนย์เนาะว่าได้บอกเขาก่อนว่าการว่าไม่ได้บอกกัน
ค่ะ
ต่อก็ศูนย์กับผมแต่ศูนย์เหลือคงจะบ่แมน ดูลางแล้วเนาะ บ่แมนดูลาง เหลือแต่เก่าตัวเดียว ไม่จังไหน ซีตัวนี้ค่อนข้างจะมาแห้ง
ชีมาแห้งตัวนี้
สี่ตัวนี้สี่ตัวที่พ่อพูดมา
แมนมาแห้ง
สีมาแรง
ขันจับก็จับปูขันจับปูเก้าซี่นี่เนาะตัวเดียว
94
ไอ FC บ่มัก94เอา84ก็ได้
เออ
94 84
ก็ได้วันเนาะกันมักอะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ สูงเลยวันอ่ะ
เลขวันนี้ค่อนข้างจะสูง
แม่
94 84
ถ้าว่าคือเรา บ่มักซี่มัก3กับ93ก็ได้
จ้ะ
เดี๋ยวฟังมันก็มี เอาเก่าเป็นหลักว่าเนาะไป
เด่นเด่นเก้านะครับ
แม่นเด่นเก้าเป็นหลัก แต่ว่าเด่นซี่แล้วถ้าตัวประกบมันเด่นเก้า
ครับ
ตัวเด่นที่กับหา
ตัวเด่น4กับ5ตัวประกบ9
เก้าเขาก็ศูนย์
จ้ะ9กับ0
แต่ว่าศูนย์ว่าเอา
จ้ะ
หาว่าเอา ไปบนเพิ่น
ค่ะ
ไปบน
สำหรับแนวทางของพ่อไสวงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะค่ะ พ่อมีตัวเลขที่จับคู่ให้ FC มีตัวใดแน่ค่ะ
นี่เด็กรังกับนี่ที่หาเนาะ เดี๋ยวไป แต่จับคู่ให้ตัวเดียว แต่ว่า FC ขันมักซี่ ขันว่าบ่มีเก้าหรอกเจ้าใครบ้านเนี่ยคือแต่ที่ก็ได้
ก็เอามาจับใส่กับสี่
แม่นว่าต้องกลับไปตรง
ค่ะ
เออขันว่ามักว่าซี่บ่มีแท้หา FC ว่า เอาเก้าทำมาได้
ล่างเด่น4กับหยังก่อนค่ะ
ต้องหา
4 กับ 5
ล่าง4กับ5
ที่ว่าหลายมันก็หลายตัว
ค่ะ
โอเคว่าให้ฟัง
แต่ว่าตัวเขียนสิเขียนให้แค่เม็ดเดียว
แน่เม็ดเดียวเพราะว่าขันมัก กลัวมักซี่เด้เนี่ย ไอ FC 93มาได้
แต่ว่าตัวที่พ่อไสวให้คือตัวไหนคะ จับคู่ให้
94ตัวเดียว
94
ก็เด่น4กับ5นะเด่นตอน เป็นตัวถึงงูไม่หุ่นจับ
เด่น4กับ5 จับคู่94
เก้า ล่าง94เหรอ
94ตัวเดียว
94ตัวเดียว
อันนี้คือล่างเราจะพ่อ
แมน
อ๋อล่างเด่น4กับ5แล้วก็จับคู่ให้ 94
บน
บน
บนเด่น
บนเด่น5กับ0นะ
5กับ0
5กับ0
บนเด่น5กับ0
ถ้าตัดออกมาแล้ว
บน
ตามจริงมี05 056
จับคู่
ตัดหัวออกก็ตัดออกก็ตีออกหัวครับออก
เหลือตัวไหนครับบน
แต่จับคู่ทางเดียว
ครับ
คือ3 385ก็ได้ก็ให้บริการไปกลับกัน
385บน
ก็อยู่ในนี่ล่ะสามตัวนี้ค่ะ
ก็ดี บ่นี้อยากตัวนี้ดอก
ง่ายอีหลีน้องย่อมจัดหรอ
บ่นี้อยากตัวนี้ดอกมีเท่านั้น
385
ก็มีลูกสาว
สามตัวมีเม็ดเดียวแมันบ่ค่ะ
เดียว
มีสองตัวบ่ค่ะ
ตัวก็ มี85เนาะ85ก็03
85
85กับ03
85กับตัดมาจากสามตัว
385 03บน
ก็มีแค่นี้
503
ถ้าบ่มัก3บนว่า07ก็ได้
แต่บ่มักเลข3
แม่นบ่มักเลข3บ่ว่ามันศูนย์นี่อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่มันสิเด่นไปที่8บน
โอเคทำตามนั้นเลย
แต่ว่าจับคู่แล้วไอ้จับคู่ได้ไปที่8
เน้น
8หลักสิบเพราะว่ามัน890นะเลขหลักสิบอ่ะ890เนี่ยมาแน่นอนเราไปตั้งไหนกลับมา
ข้างในกลับมา
แม่น
วงกลมวงกลม
ไปออกสหรัฐนั่นคือมายุคที่รับตัวอ่ะ ต้องมาตัวนึง
เกียรติเสียงรถก็ไม่ก็น่ะตัวไหนก่อน
ไปออกสหรัฐนั่นถึงมาอยู่890น่ะมาแน่นอน
890
แม่นอยู่บนน่ะต้องมาตัวนึงติดตัวมาแล้วก็คู่มันน่ะคือหากับ6 60เนี่ยก็ได้ตัด6ออก
ค่ะ
เดี๋ยวหากับ0นี่ผู้ใดมากไปอะไรกับเอาไปตามนั้นละแต่มาว่าหลายมันขึ้นหลายตัวโพด
ค่ะ พี่บุญธรรม8890ประมาณนี้จับ889แล้วก็0อ่ะคือเลขติดมาตัวใดตัวหนึง
เขียนขาเนี่ย
เขียนไม้เลยจ้ะ
โอเค
แต่ก็คุณเมื่อกี้ก็ได้มาเข้าออกไปแล้วนี่เนาะ
หลายกว่า
แม่
ที่หลายมันบุญด้วยเหรอ
ว่าเราค่ะ
96 95นี่ก็ได้ติดตะละบน
บนสามตัว890จะมีตัวใดตัวหนึ่งมา
แม่ตรงนี้แน่นอน
ค่ะ
ว่างอ่ะ101 102 2อันนี้ ไปซื้อ85 86ไม่ถึง102มันคือดีไหมหลักสิบไหมแม่นว่าล่ะ
พ่อจะขอสามตัวเด็ดๆของพ่อสามตัวข้างบนเด็ดๆของพ่อ
385เลยนะ
385
ตัวเดียวผมบ่ไปไหนตัวนี้ละ
หมุนอยู่นั่นซับอยู่หันเลยอยู่นี่บ่ไปไซ
บอกว่าไปไหน
สองตัวมีป่ะค่ะ
สองตัวก่อนนี่85กับ03เนาะกับ03
อันนี้อยู่ทั้งเทิงหรืออยู่ตาราง
อยู่บน
อยู่ข้างบน
ข้างบน
หลักคือ4 9 9ที่ตัวเดียว
หืม
ล่าง
9ที่ตัวเดียว
ข้างล่างตะลุ่มน่ะ
แมน
94ตัวเดียว
แมนแต่เพิ่นว่ามาเก่าที่เอา8ที่ก็ได้
แต่สำหรับพ่อให้ตัวเดียวเลยโดดๆเลยก็คือ
94
ที่ไปใจใดก็ไปบ่ได้ไหมหยุดตัวแค่นี้
9
ไปตัวอื่นบ่ได้
บอกไปบ่ได้เลย
ไปทางไหน
หยุด
ไปแค่นี้
หยุดจึกอยู่
นี่เก่าที่
เท่านี้
อะไรพัก8ที่ก็ได้แต่ว่ากับว่าบอกก็ถือว่าแต่ว่าผมปล่อยเกินไปนี่มันเอาไป เกินนี่ก็คือคันว่าโอ้บักซีเด้อว่าเจ็บที่ว่าเอาเก่า3กันเลย 93นี่ก็ได้แต่มันก็บ่ตัวเด่นปานใดนะ
พ่อไสวเมื่อกี้สามตัวมีกี่ตัวนะ
หางเดียว
หางเดียว
มีหางเดียว
ตัวไหนบ้างพ่อย้ำใหม่
385
385
38 385
385เอาแต่85
385
แม่
แล้วก็อันนั้นก็คือ80กับ90ใช่ไหม
890นี่คือเลขหลักคือ
เลขหลัก
อ๋อเลขหลัก
เลขหลักหลักสิบนอนเลขรู้หลักสิบบนอย่างเดียวให้พิจารณาเอาดีว่าได้จับผู้ให้
ต้องเขียนลงไม่ต้องเขียนลง
ไม่ต้องเขียน
ต้องเขียนลง
สามตัวมี385สองตัวมี85กับ03
แม่
แค่นั้น
ข้างล่างมีแค่94เม็ดเดียว
ใช่
ถูกต้อง
ที่เหลือให้ฟังเอา
แม่เลย
เพราะว่าถ้าเขียนกระดาษพ่อ
มันหลายแม่นบ่ปกติมันหลายนะเอาแค่นี้ละมันค่อยมันออกตัวเดียว
แค่นี้ก็ถือแล้ว
ให้แคนๆแน่ๆ
บนออกตัวเดียวล่างออกตัวเดียว
ค่ะ
แม่นบ่อยู่กับดวง FC พร้อมเลย
ค่ะ
เพราะว่าอยู่กับดวงพร้อมเลยพิจารณาเอา
เดี๋ยวรอดูตัว
แต่มีแท้มี
ค่ะ
มีแน่นอนเลขตัวนี้มัน
เรียบร้อยยังลงพิมพ์เรา
หาก็หกหาก็หกหา60เนาะแต่ว่าตามตัวนี้มาประกบคู่กับพวกนี้นะตั้งแต่90เนี่ยแต่ว่าตัดออกตัดหกออกกันบอกกันว่าหามีหกก็ถึงกับ86ก็ได้มากอ่ะงั้นบอกมันซื้อว่าหลายดอก86ตัวเดียว
อันนี้เราบอกอธิบายให้ฟังคันผู้ใดก็มา
โอเค อะไรอาจารย์มาเบิ่งน้ำกันเนาะประกอบกันเนาะแต่บางทีมั่วไหม
เออนี่น้อยๆจาน
มันมั่วแฮงวันนี้ผู้ซื้อกันดิเล่ได้หมด
นิ่งๆแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ
วันนี้ก็ดีโดน
เด่นก็มีอยู่358บ่385เม็ดเดียวอ๋อผมเบิ่งคนหมิ่นคน
แต่ใส่ว่าอะไรมีอยู่สักดีไหม
ขอสบายฟันแข็งๆนะครับสองตัว
ไปว่าอะไรไปว่าอะไรก็ไม่ได้เจอเลยดักออก
ครับ
ยุดสนิท ยุดนักเอาพออะไรมักได้ก็เอา
แคปแคปแคป
หันหัน
อันมักศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดก็ได้ว่ามัก03อ่ะ
หนึ่งสองแคปแบบแคปแบบ
มัก0 07ก็ได้กันว่ามัก03อ่ะ07ก็งับกัน
ให้พ่อหันนะจ๊ะ
ทำแม่น
พ่อหันแล้วพ่อเก่าลง
ขอบคุณ
โอเคจ้ะขอบคุณค่ะ
อยากให้เอฟซีถึงคนแล้วเนาะเป๊ะเลยเลย
เป๊ะนั่นเรามาไหนเนาะ
แต่เลขวิ่งก็ผิดหรอก
อ่ะเลขวิ่งก็ผิดดอก
บอเลขล่างก็ผิดเลย
อ๋อครับ
เป็นไงก็บ่ผิด
วิ่งมีตัวใดแน่ครับพอสวัย
มีสี่กับห้า
มีสี่กับห้า
พ่อเด่นไปที่ตัวใดค่ะ
เป็นที่สี่เลย
เด่น
เด่นสี่
เด่นสี่
สี่แน่
เด่นสี่กับห้าโอเค
ห้าคน
ขอบครับ
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณพ่อสวัยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เด้อ
ครับผมครับ
นี่มองยารักกับนี่ทำ